สวัสดีครับ ผม Nut SlipkNot TV เนื่องจากมีคนขอเรื่องทำห้องซ้อมนะฮะ หรือห้องจำลองการต่อสู้นะฮะ ซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาฮะ ชื่ออะไรเอ่ย
เออไม่รู้เหมือนกันครับ
นั่นไง มันก็ต้องเล่นอย่างนี้ มันเล่นอย่างนี้ทุกคลิปกับกูเลยจริง
<laughs> DuckLeader TV นะครับผม อย่าลืมกด subscribe และติดตามแล้วกดไลค์ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์แล้วก็กดดูนะครับ
นั่นแหละ
ขอบคุณครับ
นั่นแหละครับ ผู้แขกรับเชิญที่พูด อืมโลโก้ตัวเองได้โหดร้ายมาก เรื่องวันนี้เราจะมาห้องนี่นะฮะ ห้องการ ไอห้องเปิดห้องฝึกซ้อมนะฮะ เดี๋ยวบอกวิธีขั้นตอนต่างๆนะฮะ มาเร็วแขกรับเชิญ
ตามติดชีวิต Nut SlipkNot อยู่ครับ
เราต้องเข้าอันนี้นะฮะ นี่อันนี้ และซื้อไอ้เครื่องสแกนห้าพันนี่นะฮะ
เครื่องสแกนห้าพันนี้
ซื้อแบบสัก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 สองร้อยห้าสิบหรือสามร้อยนะฮะ แล้วพกไปตรงช่องเกียร์นะฮะ แล้วไปสแกนมอนทุกตัวที่คุณอยากสแกนนะฮะ เก็บแต้มให้ได้นี่นะฮะห้าหมื่นนะฮะ แล้วคุณจะซื้อห้องจำลองได้ เดี๋ยวผมจะไปสแกนให้ดูนะฮะ แล้วห้อง แล้วห้องไอ้จำลองก็จะเป็นห้องอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ห้องอยู่ตรงนี้ แล้วห้องนี้จะมีนั่นด้วยฮะ ระบบทดลองแรงนะฮะ ตั้งแต่แรงหนึ่งยันแรงยี่สิบนะฮะ สามารถไปเล่นได้ เดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีสแกนเอาแต้มนะฮะ
วะ
เดี๋ยวผมขอตัดคลิปเลยแล้วกันฮะ เอาละครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในยานตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมสอนวิธีใส่ด้วยแล้วกัน เผื่อเผื่อผู้เล่นใหม่ไม่รู้ นี่นะฮะ ที่ช่องเกียร์ แล้วใส่อันนี้มานะฮะ มันจะพกได้สูงสุดร้อยอันนะฮะ งั้นซื้อมาสักสามร้อยอันก็ได้ฮะ สแกนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะแต้มครบ
ออนแถวเนี้ย
ไม่ทันละไม่ต้องไม่ต้องละอัดละอัดละ สวัสดีครับ เนื่องจากเราขอเคลียร์มอนก่อนแล้วกัน เนื่องจากเพื่อนเราแม่งไม่ทันได้พูยังไม่ทันบอกให้มันนั่นเลย แม่งเอาซะแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบเครื่องสแกนให้ดูนะครับ
อี กล้องถ่ายรูปนะครับ
นี่กล้องเป็นกล้องถ่ายรูป นี่ฮะ สแกน ต้องรอเวลาแป๊บนึงนะฮะ ปุ๊บ จะขึ้นหกสามเห็นไหมฮะ จะขึ้นหกสาม สแกนยากนิดนึง ต้องเอาโลกิมาสแกนนะครับ ไอ้เพื่อนเฮงซวย กูยังไม่ได้สแกนให้มันดูเลย
โอเค
เนี่ย
อ่าเนี่ยครับ ให้มันยืนตีเล่น อุ้ย
นี่ครับจะขึ้นหกห้า สแกนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าครบห้าหมื่น ซึ่งผมขอบอกอย่างหนึ่งนะฮะ กว่าจะครบห้าหมื่นนี่ลำบากคุณมากนะฮะ เพราะ เพราะมันมีระบบใหม่ มันเก็บได้วันแรงละหนึ่งพันนะฮะ สมมติคุณแรงหนึ่งก็เก็บได้แค่พันเดียวนะฮะ หรือระบบ หรือระบบมันเป็นยังไง อันนี้ผมจะไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมดูให้อีกทีหนึ่ง
ปุ้ง
เนี่ยฮะ สแกนไปเรื่อยๆนะฮะ สแกนจนกว่าครบห้าหมื่นนะฮะ อันนี้ผมได้ครั้งละหกสิบก็นะฮะ คิดเอาเองนะฮะ อ่า ผมสแกนแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมไล่มอนก่อนละ เอาของด้วย
เย็ดเค ปืนฟรี อ้า
<laughs> เราทำ replay เพื่อนตกเหวนะ
เออ ปืนฟรียังแหละ เออ
งั้นงั้นเราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้ามีอะไรแก้ไขเดี๋ยวผมมาแก้อีกทีนึงแล้วกันฮะ
ใช่ครับ แล้วอย่าลืมกด เอ่อ subscribe สองครั้งในช่อง Nut SlipkNot ที วี นะครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย เย่ล้อเล่น
เอาละครับ ผมลืมบอกอะไรไปบางอย่าง อันนี้ผมมาอัดเพิ่มนะฮะ ซึ่งไออันห้าพันอันเนี้ยข้างๆเนี้ย มันจะเป็นกับดักนะฮะ กับดักคอยจับไอตัวที่มันได้ ตัวละสามสี่พันนะฮะ ตัวสามสี่พันก็จาก quest นี่นะฮะ เนี่ยอันนี้ เนี่ยเป็น quest เนี่ย อันนี้เห็นป่ะฮะ Do you have any target เป็น quest รายวันนะฮะ อย่างเงี้ย ถ้าสแกนอันนี้ครบสี่ตัวนะฮะ คุณก็ได้ได้หนึ่งพันแต้มกับ หนึ่งพันแต้มกับไอ Fusion Core นี้นะฮะ เนี่ยเป็น quest รายวัน สามารถรับได้วันละครั้งนะฮะ เนี่ยฮะ ผมอธิบายเพิ่มแค่นี้แหละฮะ ว่ามีกับดักกับรับ quest รายวันได้ จะได้แต้มเยอะหน่อย สแกนตามที่มันบอกเมื่อกี้นะฮะ ของผมที่ของผมได้นั้นเป็น Heavy Engineer นะฮะ เนี่ยนี่เห็นไหม Heavy Heavy Gunner นะ Heavy Engineer นี่เอง สแกนครบสี่ตัวผมก็ได้หมื่นหนึ่งนะฮะ ตามที่เห็นอยู่นี่ เนี่ยฮะ อ่า ผมทำคลิปเสริมให้นะฮะ ผมไปแล้วฮะ โชคดีฮะ